One News ตรงไปตรงมา
ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้มีสาวโรงงานทะเลาะกับสามี เกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจ คิดสั้นผูกคอตาย แต่ว่าโชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย รับแจ้งเหตุผิดปกติ จึงเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างหวุดหวิดติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ข้างหลังมีช่องอะไรไหม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยศีลธรรมสมาคมจุดบ่อวิน พยายามใช้มีดสปาต้า งัดประตูบ้านเลขที่ 31/5 หมู่ 5 ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังจากรับแจ้งจากชาวบ้านว่า มีคนพยายามผูกคอตายอยู่ภายในบ้าน
อะไรนะข้างหลังมีช่องอะไรไหมไม่มี
จากช่องลมเจ้าหน้าที่สังเกตเห็น หญิงสาวคนหนึ่งกำลังจะหมดสติ มีเสียงหายใจดังคลืดคลาด เหมือนกำลังจะสิ้นใจ จึงใช้แฉลงงัดและพังประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปประคองหญิงสาวที่ใช้เชือกผูกคอกับคือบ้านจนหน้าแดงก่ำแล้วจึงปลดเชือกนำตัวลงมาสงบสติอารมณ์และให้แอมโมเนีย ภายในบ้านชั้นเดียวปราศจากหน้าต่าง มีเพียงเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า และโต๊ะหมู่บูชาบนหัวนอน ผู้เช่าเป็นสาวโรงงานที่เพิ่งตกงาน และมาอยู่กับสามีที่นี่ พี่ชายของเธอเล่าว่า เมื่อเย็นวานนี้ทั้งสองมีปากเสียงกัน เพียงแค่ฝ่ายหญิงชวนสามีออกไปทอดแหหาปลา แต่สามีเห็นว่าเย็นมากแล้ว จึงแนะนำให้ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดแทน จนทะเลาะมีปากเสียงกัน พี่ชายของหญิงสาวบอกว่า น้องสาวเป็นคนคิดมาก แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆหลังจากนี้จะส่งกลับไปอยู่กับแม่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
One News ตรงไปตรงมา